สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ รายการยังไม่ตั้งชื่อรายการ จะมา unbox เจ้า New Nintendo 3DS Pokemon 20 Years Anniversary Limited Edition ชื่อยาว เอาเป็นว่า Limited Pokemon แล้วกันนะครับ ตอนนี้คือ New ตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวเอาไป compare กันคลิปอื่น unbox ก็ตรงนี้ จาก reaction นะ ผมจะไม่ค่อยตื่นเต้นมากเพราะว่าทางร้านเขาแกะมาให้ผมดูอีกทีนึงแล้ว ก็อย่างนี้นะครับ นี่เป็นใบ อันนี้โค้ดตรงนี้ ดูได้เลยครับ ผมเติมไปแล้ว แล้วก็ AR card นี่ครับ AR card หมดไป เดี๋ยว ตั้งกล่องสวยๆแบบ นี่เปิดมาอย่างนี้ แล้วต้องโอ้ย ตรงนี้ก็เป็น cover plate นี่ มัน <laughs> ลิซ่าทั้งหรือคาเมกนี่ อยู่คนละอัน แล้วก็ตรงนี้คือตัวเครื่อง ตมตม ครับ <coughs> แล้วก็จะมีcover plate ด้านหลังที่เป็นลิซาดอนแปะไว้อยู่ แบบนี้ก็ว่างเปล่า แล้วก็ สึกมี นี่อ๋อโอเค โอ้ยกล้องตก อ๋อโอเค แล้วก็ตรงกล่องนะมี <coughs> cover plate ด้านบนเป็นลายคาแม็ก นะครับ ก็ตามนี้ เดี๋ยวจัดเรียงก่อน จัดไงดีวะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน เสียว เป็นอย่างนี้ ทางออกของมันคือเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนเรื่อง 3D อะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับ New XL ตัวใหญ่ ก็ คลิป Unboxing ก็ จบแค่นี้นะครับ มันไม่มีอะไรมาก